ครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผมอ่า เนาะคลิป นี้เนาะ เราก็จะมาดูสูตรเด็ดจับคู่โต๊ดสองตัวบนนะครับผม อ่าสูตรนี้นะ ค่อนข้างที่จะมาดีนะครับ ค่อนข้างที่จะมาดีเวลา จะไปเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับก็ขอให้มีคู่โต๊ดคู่นี้นะแล้วก็หาตัวเด่นมาอีกตัวหนึ่งนะครับผมอ่าสูตรนี้ มาดู มาดูแนวทางที่เข้ามากันก่อนนะบางคนอาจจะลืมหรือใครอาจจะ เพิ่งเข้ามาดูในช่องนะครับผมเนาะก็เริ่มตั้งแต่ที่ออกเจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่งนะอันนี้ผมย้อนให้ดูนิดนึงนะครับว่ามันเข้ายังไงนะครับ อ่าสูตรนี้ได้ศูนย์ห้าเก้าอ่าอีกสูตรหนึ่งได้ศูนย์หนึ่งนะครับก็เข้าไปที่อะไรเนี่ยเก้าศูนย์ สองตัวบนตรงๆนะครับก็ออกเก้าเก้าศูนย์นะครับเข้า มีหลักร้อยด้วยนะครับเก้าเก้าศูนย์แต่สองตัวก็ถ้าจับก็ได้เก้าศูนย์นะครับอ่ะ ถัดมานะครับได้เก้าสี่แปดนะครับเก้าสี่แปดกับอีกศูนย์หนึ่งได้เจ็ดกับแปดนะครับผม เขาออกไปที่อะไรศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ดก็มาที่สองตัวบนตรงเลยนะครับเก้าเจ็ดเนี่ยจับคู่กันได้มันคือจับศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองนะครับ ก็จะได้เป็นคู่ บนหรือคู่โต๊ดบนได้นะครับอ่ะถัดมานะครับเจ็ดสองหกนะครับเจ็ดสองหกกับห้าหกนะครับ เจ็ดสองหกกับห้าหกถ้าจับคู่กันก็จะมีเจ็ดห้าเจ็ดหกสองห้าสองหกหกห้าหกหกนะครับผมก็เข้าไปที่คู่โต๊ดตัวนี้สองตัวบนตรงๆอีกแล้วไม่ต้องโต๊ดนะครับก็คือห้าเจ็ดนะครับออกเจ็ดห้าเจ็ดนะหลักร้อยก็อยู่ในนี้หมดนะ ถัดมานะครับเจ็ดห้าเจ็ด ได้อะไร สูตรแรกได้สี่เก้าสามนะครับสูตรถัดมาได้สี่กับห้านะครับจับคู่สี่สี่สี่ห้าเก้าสี่เก้าห้าสามสี่สามห้าเข้าไปที่สี่สี่ ออกห้าสี่สี่เนี่ยนี่นี่ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็มี อ่า เข้าคู่โต๊ดห้าสี่ด้วยนะครับโอ้หมึกหมกหมึก <laughs> ปากกาสีเขียวหมดเลยนะครับ อ่ะก็จะเข้าตรงนี้ด้วยเนี่ยเออ นี่เออมันชัดเจนสินะครับก็จะเข้าตรงนี้นะครับ นะ นี่คือใบเก่ามันก็จะจางๆนิดนึงเด้อ อ่ะห้าสี่สี่นี่นี่คู่โต๊ดจับคู่แต่เข้าสองตัวบนด้วยสี่สี่นะครับ สามตัวก็อยู่ในนี้หมดเลยห้าสี่สี่ อ่ะถัดมานะครับเก้าสี่แปดอีกสูตรหนึ่งที่เจ็ดแปดจับคู่โต๊ดเก้าเจ็ด เก้าแปดสี่เจ็ดสี่แปด แปดเจ็ดแปดแปดนะครับก็เข้าคู่ไหน ออกเก้าเก้าเก้าเจ็ดเก้าอ่าสามตัวอยู่ในนี้หมดเลยก็เข้าสองตัวบนเลยนะครับเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็มีเก้าตรงนี้ด้วยเข้าเป็น หลักร้อยนะครับออกเจ็ดเก้านะครับ อ่าถัดมาแปดสามเจ็ดนะครับแปดสามเจ็ดกับสองสาม รอบนี้นะครับรอบนี้มาดูซิจับคู่กันได้มีแปดสอง แปดสาม สามสอง สามสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม รอบนี้คู่โต๊ดมาแค่เลขสามที่ชนกันนะครับไม่มี ตัวอื่นเลยนะครับก็ออกไปที่ศูนย์หกสามนะครับศูนย์หกสามก็เข้าไปที่เลขสามตัวเดียวเพราะฉะนั้น นะเวลามองรางวัลที่หนึ่ง ก็คือสามตัวต้องมีแปด สาม เจ็ดกับสองกับสามเนี่ยยังไงก็ต้องติดมานะครับช่วงนี้กำลังเดินนะครับ สูตรเขาเดินนะก็โอเค อ่าแล้วงวดนี้นะครับงวดที่ออกศูนย์หกสามทำตัวเด่นได้สามแปดสองนะครับสามแปดสอง แล้วก็มีอีกศูนย์หนึ่งได้ห้ากับหกนะครับก็จับคู่สามห้าสามหกแปดสามแปดหกสองสามสองหกก็เข้าไปที่คู่นี้ครับ เข้าไปที่สามห้าใช่ไหมเขาออกไปที่อะไรเก้าอ่าสามห้าเก้าไอ้สามเก้าห้านะครับออกสามเก้าห้านี่นี่สามเก้าห้าก็เข้าไปที่คู่โต๊ะสามห้านะครับ สามห้าสามหก แปดห้าแปดหกสองห้าสองหกเข้าไปที่สามห้านะครับ นะมาดูล่าสุดนะครับล่าสุดได้ตัวไหนใครลืมหรือเปล่านะครับสูตรนี้ ล่าสุด สูตรเด็ดจับคู่ ล่าสุดสูตรแรกได้แปดสามเจ็ดสูตรที่สองนะครับได้ หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดผลรัฐบาลไทยเราออกไปที่ อะไรนะบน สามตัวสองห้าสามหกศูนย์สามนะครับหกศูนย์สามมาดูซิว่ามีคู่ไหนเข้าบ้างจับคู่โต๊ดแปดหกแปดเจ็ดสามหกสามเจ็ด เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดอ่ะเข้าตัวนี้เลยนะครับนะ ไม่หลุดนะครับ จับเข้าคู่โต๊ด ไม่เข้าตรงนะครับแต่ไปเข้าเป็นคู่โต๊ดนะครับสามหกนะหลังซึ่งก่อนหน้านั้นก็เป็นสามห้าเออเนาะก็มันเพิ่มไปแต้มเดียว <laughs> มีหน้ามีคนมองสามเจ็ดรอบนี้ไว้นะบางคนบอกว่าสามเจ็ด <laughs> อ่าสามห้าเออสามมาดีนะครับสามสามงวดคิดว่าสามอาจจะหลุดไหมอาจจะนะครับ สองงวดแล้ว สามงวดอย่างสองงวดเนาะยังไม่ถึงสามนะครับ สามห้ามาเข้าคู่โต๊ดสามเจ็ดเอางวดนี้จะมีสามเจ็ดไหมเอารอดูรอดู <laughs> ผมว่าทำไมสามเจ็ดเป็นถึงอันนี้ เข้าคู่โต๊ดสองตัวเป็นเอ่อสามหกนะครับออกสาม หกศูนย์สามนะครับเนาะเขาออกหกศูนย์สาม โอเคก็ศูนย์ไม่มีนะครับในสูตรนี้ หลักสิบหายนะครับ สามมาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ หกมาเข้าที่หลักร้อยนะครับ นี่ก็เข้าคู่นี้นะครับ หกศูนย์สามเข้าคู่โต๊ดบนนะครับอ่ามาดูรอบนี้นะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะครับก็ตรงกับวันเสาร์ บางคนก็หยุดวันเสาร์ได้ลุ้นกันยาวเลยนะครับ สองห้าสามหกศูนย์สามสูตรที่ผมทำนะครับก็จะใช้ร้อยบวกหน่วยบนนะครับ ร้อยบวกหน่วยบนหกเจ็ดแปดเก้านะครับตัวแรกจะได้เก้า อ่า บวกเพิ่มไปอีก ตรงนี้ผมจะบวกห้านะ นะ บางคนจะจำไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้บวก ตามปกตินะอย่างเช่นบวกสองก็สองไปเนี่ย ตัวแรกบวกห้าก่อนแล้วครับแล้วก็บวกสี่นะครับ ถัดไปอ่ะ บวกห้านะครับเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะ ใช่ไหมนักเรียนตอบหน่อยสิ <laughs> เอออ่ะแล้วก็บวกสี่ทีนะอ่าไม่ผิดนะครับ ขนาดแอดยังจะลืมนะ <laughs> เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ บวกอีก สี่ นะครับก็จะได้ไปที่เลข แปดนะครับ สิบแปดก็คือเลข แปดนะ นี่ เก้าสี่แปดนะครับ ตรงนี้บวกสี่นะ อ่าสูตรที่สอง ตรงนี้ ร้อยบวกสิบบนนะครับหกบวกศูนย์ได้หกนะครับ แล้วก็ใช้สิบบวก หน่วยนะครับได้สามนะครับศูนย์บวกสามได้สาม อ่า ก็จะได้เป็น ตัวเด่นนะครับสองสูตรที่สองของสูตรที่สองนะครับ หกอ่าใช้ หกบวก สาม อีกทีหนึ่งนะครับนะ หกบวกสาม หกเจ็ดแปดเก้านะครับ เพิ่มอีกแต้มหนึ่งได้ศูนย์นะครับ อ่าได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นแล้ว คู่โต๊ดบนรอบนี้นะเราก็จะจับได้ไปที่ จับนี้ก่อนเลยนะครับ เก้า เก้าเก้านะครับ ผมเอาอันนี้ขึ้นก่อนก็ได้มั้งนะ ผิดไหมเดี๋ยวขอดูก่อนสิว่าเอา หลักไหนก่อนก็ได้เนาะ อ่ะ นี้จับง่ายกว่า เงี้ยก็ได้ เก้าเก้าแล้วก็มี เก้าสี่ เก้าแปดนะครับจะดูง่ายหน่อยแล้วก็ศูนย์เก้านะครับ ศูนย์สี่นะครับ ศูนย์แปดนะหรือไม่ก็เก้าศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ แปดศูนย์นี่แหละ นะครับอ่ะ คู่โต๊ดบนรอบนี้นะครับก็จะได้เก้าเก้า เก้าสี่ เก้าแปด ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์แปดนะครับ อ่าคู่โต๊ดบนนะครับ สิบหก มีนานะครับหกเจ็ดก็จะได้ตามนี้นะครับ เก้า เก้า เอ็กซ์ ถ้าผมจับเป็น จับเป็นคู่โต๊ดมันก็ต้องมี อีกตัวหนึ่งนะจับแบบนี้นะครับก็จะมีนะครับ ไม่สวยนะ เอายังไงดี เอา X มาอยู่หน้าสวยกว่าไหม <laughs> เอออ่ะเอาแบบนี้ก็ได้ X เก้าเก้า อย่างเงี้ย เฮ้ยเอาปากกาสีแดงสิจะได้ชัดเจนนะครับ ตรงนี้ก็เป็น X เก้าเก้า นะครับ X เก้าสี่ นะครับ X เก้าแปด X ศูนย์เก้า X ศูนย์สี่ X ศูนย์แปด นะครับหกชุดนี้เวลาเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ ถ้าไม่เข้าสองตัวบนตรงหรือกลับนะก็ จะเข้าเป็นคู่โต๊ดนะสูตรนี้เขาก็จะเดินยาวนะ ช่วงแรกๆดูซิมาตรงๆเลยเก้าศูนย์ สองตัวนะเก้าเจ็ด ห้าเจ็ด สี่สี่ เจ็ดเก้าแล้วก็มาเข้าเก้าสามตัวเดียวสามห้า ห้าสามเข้าคู่โต๊ด ล่าสุดวันที่หกสาม สามหกนะครับเป็น เข้าหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับรอบนี้จะเข้าสิบหน่วยหรือจะเข้าร้อยสิบหรือร้อยหน่วยนะครับก็รอดูเวลาจับลอตเตอรี่ห้ามทิ้งตัวนี้ก็คือต้องมี เก้าเก้า แล้วก็ x x เก้าเก้า x เก้าสี่ x เก้าแปด x ศูนย์เก้า x ศูนย์สี่ x ศูนย์แปด จะเข้า อ่าตัวไหนนะครับผมนะจับดีๆก็มีสิทธิ์ลุ้นเลยนะครับ รอบนี้ ถ้าเทียบกับสูตรอื่นที่ผมลงไปแล้วนะครับมันมีสูตร ตัวเลขตัวไหนที่น่าสนใจนะครับแป๊บหนึ่งนะ ผมขอดู สิบหน่วยบนอ่าถ้ามาดูกับสูตรสิบหน่วยบนมีอะไรชนกับนี่ไหม สูตรสิบหน่วยบนนะดับห้านะนะ มีไหม มีสี่ตัวเดียว หนึ่งสองสี่ มีสี่ อ่าเนี่ยมีสี่นะครับหนึ่งสิบอ่าหน่วยอันนี้คือหน่วยชนหรือเปล่า ชนแล้วมานะครับก็คือหนึ่ง สองสี่อ่ามีสี่เก้าสี่ศูนย์สี่อ่ะก็น่าลุ้นแล้วนะครับ เก้าสี่ ศูนย์สี่เออนี่ไงนี่ไงน่ามอง แล้วสูตรนี้ล่ะ อีกสูตรหนึ่งคู่เด่นสองสูตรจับชุด สองตัวอาจมาบนล่างได้นะครับก็มี แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งแปดสองเก้าสองนะครับสูตรนี้อ่ะ อ่ะปิดไปตรงนี้นะ แปดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแปดสองเก้าสอง มีไหมมีแปดใช่ไหม มีแปดมีเก้านะครับ แต่ว่าส่วนมากอ่ะถ้าสูตรนี้เข้ามานะเขา นานๆทีจะมา ตัวหลังนะครับ นั้นสังเกตดูว่าก็มีงวดนี้ที่ตัวหน้าไม่มานะครับก็คือมาตัวหลังไอ้สามตัวเนี่ยสูตรตัวแรกนะครับ เก้าศูนย์ตรงเนี้ยนะครับอันนี้มานอกนั้นก็จะมาตัวแรกเลยตัวแรกตัวแรกหรือตัวที่สองตัวแรกแล้วก็มาตัวที่สอง อันนี้ก็คือตัวแรกล่าสุดคือตรงไหนตำแหน่งไหนเดี๋ยวขอดูก่อน ล่าสุดก็ตำแหน่งที่สองกับตัวแรกตรงนี้นะครับเออนี่อยู่เนี่ยจะ นานๆทีจะมาตรงนี้นะครับ นะตรงนี้ส่วนมากเขาก็จะมาแค่อันนี้กับอันนี้ เออเอารอบนี้ถ้าตรงนี้ก็จะมีแค่เก้าเก้ากับเก้าสี่ ที่น่าสนใจนะถ้าผมมองจริงๆนะก็จะมีตรงเก้าเก้า เก้าสี่ แล้วก็จะมีอะไร เก้าเก้า เก้าสี่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือเก้าเก้า กับสี่เก้า แล้วก็จะมี เอ่อ ตรงนี้เก้าศูนย์ กับสี่ศูนย์ เนี่ยผมว่าสี่ สี่คู่นี้น่าสนใจผมขอขีดเส้นใต้ก่อนนะเก้าเก้า เก้าสี่ ศูนย์สี่ ศูนย์เก้านะครับ นะเก้าแปดศูนย์แปดนี่นานๆทีมา เก้าแปดได้ตรงไหนเดี๋ยวนี้ไงนานๆทีจะมาตรงตำแหน่งนี้ ศูนย์แปดตรงนี้ก็นานๆทีจะไม่ค่อยมานะผมมาตั้งแต่ผมทำสูตรมามีไหม ไหน ไหนขอขอไล่ดูก่อนนะ นะส่วนมากนะ ก็มีตรงนี้เออจะไม่ค่อยมาคู่คู่นี้คู่ท้ายนะคู่ท้ายจะไม่ค่อยมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีเข้าตรงกลางนะคู่ท้าย ล่าสุดก็ตรงนี้นะครับอ่ะ สรุปว่าคู่ท้ายตรงศูนย์แปดนี่จะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ศูนย์แปดกับ <coughs> ลองตรงนี้ก็คือเก้าแปด <coughs> นะ ตรงนี้สองตัวจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ผมก็จะขีดเส้นใต้เออ อ่ะ ผมจะขีดเอ่อตีกรอบให้ตรงนี้ว่าน่าสนใจเด่นอยู่ นะครับเด่น เด่นคู่นี้นะครับ อ่าลองดูนะครับ ก็ อืมก็จะเด่น นะเออไปทำทำอย่างนี้ก็ มันก็จะดีนะก็เหมือนกับว่าชี้แนวทางให้นะครับ นะก็จะเด่นคู่โต๊ดคู่สี่คู่นี้เนาะตามที่ผมดูนะ เก้าเก้า เก้าสี่แล้วก็จะมีศูนย์เก้า ศูนย์สี่นะเวลาเลือกซื้อลอตเตอรี่สามตัวหรือหาตัวอื่นมาใส่อีกนะครับถ้าเข้าสองตัวก็โอเคแต่ถ้าไม่เข้าสองตัวมันก็จะเป็นคู่โต๊ดไป ชุดนี้ก็จะเป็นหลักสี่ตัวนี้เพราะว่า ตรงนี้เขาจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่ศูนย์แปดกับเก้าศูนย์เอ้ยไม่ใช่ศูนย์แปดกับแปดเก้าตรงนี้ ถ้ามาอาจจะเป็นเก้านี้เก้าเก้าหรือเก้าสี่เพราะฉะนั้นอาจจะมีเบิ้ลหรือหามรอบนี้นะครับถ้าดูจาก ถ้าดูจากแบบนี้นะครับดูจากสถิติ ที่ผ่านมานะครับ ส่วนเลขดับงวดนี้ก็คือดับห้าใช่ไหมเนาะ เดี๋ยวผมของขอรอขอดูใบ ใบอื่นว่ามันมีอะไรน่าสนใจอีกปะ สิบหน่วยบน สิบหน่วยบนหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับก็จะมีเลขสี่เออเลขสี่นี่เริ่มชนกันเยอะแล้วนะเนี่ย <laughs> เออสิบหน่วยบนนะครับ สี่จะมาหรือเปล่าหลังจากทิ้งสามมาตั้งนานสองงวดแล้วนะครับ วันนี้เขาอาจจะทิ้งบอมไปที่สี่หรือเปล่า มีอะไรอีกสูตรอื่นมีอีกไหมน่าสนใจเอามาเทียบหน่อย อ่าก็ไม่มีแล้วนะ นะ สูตรอะไรอีก อ่ะหมดแล้วนะ ที่ผมเตรียมมานะครับอ๋อก็โอเค ประมาณนี้เนาะก็ก็จะมีสูตรนี้ที่เออแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสองนะครับ ก็จะได้แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสองสูตรนี้มันก็จะมีเข้าเข้าเข้าล็อกอะไรไหม ไม่มีแปดนะ ศูนย์แปดเก้าแปดไอ้ตรงนี้ผมไม่ค่อยให้เด่นเท่าไหร่นะครับก็จะเด่นแค่เก้าเก้า เก้าสี่แล้วก็ศูนย์เก้า ศูนย์สี่อ๋อขีดเส้น วงกลม ขีดอะไรนะสี่เหลี่ยมให้นะครับตีกรอบให้นะครับ อ๋อไม่แน่ตอนนี้อาจจะมาตรงคู่นี้ก็จะมีเป็นไปได้นะเก้าหนึ่งแล้วก็จะ ถ้าเก้าหนึ่งมา เก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าสองเป็นไปได้นะครับเก้าสี่หนึ่ง เก้าสี่สอง เป็นไปได้ไหมก็ได้เนี่ยเพราะมันมีเก้าตรงนี้ นะครับ ถ้าแปดสอง แปดสองเฮ้ยนี่นี่นี่วิธีการทัดมาบนนะครับแปดสองศูนย์สี่มันไม่มี มันไม่มีนะครับแปดสองศูนย์สี่ก็น่าจะตัดทิ้งได้นะครับอาจจะไปล่างนะสุดนี้ถ้าแปดหนึ่งล่ะ แปดหนึ่งก็น่าจะไม่มาบนนะครับเพราะมันไม่มีคู่ในตรงเนี้ย มันมาไม่ได้นะถ้านี้มานะครับแปดหนึ่ง มันจับอะไรใส่บนได้ไม่ได้นะสามตัวไม่ได้ถ้าเก้าหนึ่งได้ไหมถ้าเก้าหนึ่งจับได้ เพราะว่าเก้าหนึ่งก็เอาหนึ่งมาแทนตรงนี้ไง หนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยใช่ไหม เออเนี่ยนี่ถ้าเก้านะหนึ่งศูนย์เก้า ถ้าเก้าสองก็จะเป็นสองศูนย์เก้านี่ไงสองศูนย์เก้านี่ก็ตรงนี้ได้ แต่ถ้าเป็นแปดนี่มันจะยากนิดนึงใช่ไหมเก้าแปด เนี่ยมันไม่มี เก้าแปด นี่มันเก้าแปดหนึ่งอ๋อนี่ไงเก้าแปดหนึ่งอ๋อเก้าแปดหนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งเออแปดก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันไม่เด่นเนี่ยตรงเนี้ยเนาะ ถ้าแปดสองก็จะเป็นแปดเก้าสอง แปดศูนย์สองตรงนี้เนาะอ่า แต่ว่าผมไม่ให้เด่นก็แล้วกันนะครับนะเก้าแปดกับศูนย์แปดนี่ชุดคู่โต๊ดไม่ให้เด่นนะผมจะให้เด่นในชุดนี้มากกว่า นะครับ นะเก้าสี่ ก็ใส่สองอีกตัวหนึ่งอ่ะก็จบแล้วเนี่ยถ้าตัวนี้มานะเก้าหนึ่งกับเก้าสองมานะครับ ก็หนึ่งเก้าสี่ สองเก้าสี่ หนึ่งเก้าเก้าสองเก้าเก้าเออ นี่ไง <laughs> หนึ่งศูนย์เก้า สองศูนย์เก้า แล้วอะไรอีกอะ หนึ่งศูนย์สี่สองศูนย์สี่เออนี่ไงแค่นั้นเองนะครับนั่นนะ เพราะฉะนั้นเก้าชนไม่แน่นะอาจจะมาเก้าก็ได้หรือไม่ก็เป็นคู่โต๊ดเก้าสี่ นะครับเก้าสี่นานๆมาคู่แปดเก้ากับแปดศูนย์นะครับก็ลอง ไว้เป็นตัวรองก็แล้วกันนะครับสี่ศูนย์ก็มาได้ แต่ตอนนี้ผมมองไว้ที่เนี่ยตัวเนี้ยมากกว่า <laughs> กับคู่นี้เก้าศูนย์ นะครับอาจจะมาได้อ่ะ โอเคสำหรับคลิป คู่โต๊ด สองตัวนะผมก็อธิบายค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่นะครับผมก็เวลาจับนะ ก็รอดูนะครับเลขดับงวดนี้ห้านะครับ ส่วนหน่วยชนรอบนี้นะครับอาจจะมาสิบก็ได้ก็คือหนึ่งสองสี่นะครับหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสี่ ถ้าหนึ่งมาเนี่ยไอตัวนี้มันไม่มีหนึ่งใช่ไหมเนี่ยมันก็จะง่ายนิดนึงนะ หนึ่งเก้าเก้าเนี่ยหนึ่งเก้าสี่หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สี่สองเก้าเก้าสองเก้าสี่เนี่ยผมว่าได้สามตัวแล้วเนี่ยสองศูนย์เก้าสองศูนย์สี่แล้วก็จะมีสี่เก้าเก้าสี่เก้าสี่ สี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่เนี่ยประมาณนี้นะโอเคเลยสามตัวนี้น่าจะได้นะครับผมลองจับให้นะอันนี้ <laughs> ยังไม่ได้เขียนลงให้นะ นะครับฝาก คลิปนี้ไว้ให้พิจารณานะครับผม ก่อนจากการคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำแนวทางมาให้ดูกันต่อนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนทุกคลิปนะครับคลิปมาปุ๊บเด้งปั๊บหรือใครอยากสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนหน้าช่องหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับนะเป็นการ support ช่องอีกทางหนึ่งนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ